แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเตรียมเปิดศึกใหญ่ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เมื่อมีรายงานว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการคว้าตัวฟลอเรียน เวิร์ตซ์มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเข้ามาเป็นตัวแทนของเควิน เดอ บรอยน์ที่เตรียมอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ ฟลอเรียน เวิร์ตซ์ครับเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรปในช่วง สอง ปีหลัง ด้วยสไตล์การเล่นที่ผสมผสานความสร้างสรรค์ ความคล่องตัวและความเยือกเย็นในการจ่ายบอลเขาเป็นแกนหลักสำคัญของเลเวอร์คูเซ่นครับในการพาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เจ้าตัวทำผลงานสุดโดดเด่นทั้งในลีกและเวทียุโรป จนได้รับการยกย่องว่าเป็นเพลย์เมคเกอร์เบอร์หนึ่งของยุคใหม่ และยังถูกคาดการณ์ว่าจะมีบทบาทสำคัญในทีมชาติเยอรมนีต่อไป โดยเควิน เดอ บรอยน์ครับจะอำลาทีมในช่วงจบซีซั่นนี้ทำให้กุนซือชาวสเปนครับต้องมองหาคนที่จะมาสานต่อบทบาทมันสมองในแดนกลาง และเวิร์ตซ์ก็เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง เป๊ปชื่นชมสไตล์ของเวิร์ตซ์แบบเปิดเผยครับ มั่นใจว่าแข้งรายนี้จะสามารถปรับตัวเข้ากับระบบของซิตี้ได้ไม่ยากเย็น ด้วยความสามารถในการเล่นบอลที่จ่ายบอลเร็ว เคลื่อนที่ไหลลื่นและเชื่อมเกมได้อย่างแม่นยำ เขามีวิสัยทัศน์และความเยือกเย็นเล่นบอลแบบที่ฉลาดเกินวัย แม้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพร้อมที่จะทุ่มทุน แต่การคว้าตัวเวิร์ตซ์มาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เมื่อทั้งเรอัลมาดริดและไบเยิร์นมิวนิกสองยักษ์ใหญ่แห่งยุโรปต่างก็จับตาดาวรุ่งรายนี้อย่างใกล้ชิดเช่นกัน ในรายของราชันชุดขาวครับกำลังมองหาทายาทของโทนี่โครสและลูก้าโมดริชในขณะที่บาเยิร์นก็ไม่อยากปล่อยให้แข้งชาวเยอรมันครับหลุดไปเล่นในต่างแดน ทำให้ดีลนี้ของซิตี้ครับจะกลายเป็นศึกประมูลที่ดุเดือดที่สุดในซัมเมอร์นี้ แหล่งข่าวระบุว่าครับเลเวอร์คูเซ่นอาจตั้งค่าตัวของเวิร์ตซ์ไว้สูงถึง หนึ่ง ล้านยูโร หรือราวๆ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ครับ ซึ่งแน่นอนตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาของซิตี้ แต่ต้องลุ้นครับว่าเจ้าตัวนั้นจะเลือกเส้นทางใดในชีวิตการค้าแข่ง หากดีลนี้เกิดขึ้นจริงครับ เวิร์ตซ์จะกลายเป็นการเซ็นสัญญาระดับสุดยอดของซิตี้ครับ และเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนต่อไปว่า ยุคต่อไปของเรือใบสีฟ้ากำลังถูกวางรากฐานไว้แล้ว ด้วยนักเตะที่มีศักยภาพในการเป็นผู้นำในระยะยาว สิ่งที่ต้องลุ้นคือซิตี้ครับจะสามารถโน้มน้าวใจให้เวิร์ตซ์เลือกย้ายมาอยู่ในอังกฤษได้หรือไม่ครับท่ามกลางการแข่งขันจากยักษ์ใหญ่อื่นๆในยุโรป